ฝ่าวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องมาแล้วหวยซองแดงงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าสามโตแล้วก็สุดสองโตทั้งเทิงทั้งล่างเลยพี่น้องฝ่าวมาเบิ่งแล้วก็ฝ่าวไปจัดลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินคือเก่าเนาะก็มาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขดีๆเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันซึ่งแอดมินก็พยายามหาสุดเก่าเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะ ก่อนไปรับชมแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหาตัวเลขเด็ดๆเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อพี่น้องจะได้มีโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของหวยซองแดงกันก่อนเลยซึ่งงวดที่ผ่านมาหนึ่งมีนาคมเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักศูนย์ให้วิ่งที่ศูนย์เพิ่นก็ให้เข้าสามโตโตดห้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องแล้วก็เลขท้ายสองโตบนล่างห้าศูนย์ศูนย์ห้าสองตัวบนแล้วก็ศูนย์เจ็ดสองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขซองแดงเนาะจ้ะให้เลขวิ่งที่หลักศูนย์เนาะ เฮากะไปเบิ่งต่อกันเลยจ้ะไปต่องวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมกันต่อเลยซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลักเจ็ดเนาะพี่น้องเจ็ดตัวเดียวเนาะ ให้ชุดสามตัวก็คือสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามสองเจ็ดเด้อพี่น้องต่อโดยชุดสองตัวหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดเด้อพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเด้อพี่น้องห้ามพลาดแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันโหลดเด้อพี่น้องแล้วก็ไปหา จัดลอตเตอรี่กันไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขบ่หลาย ไปเบิ่งต่อสุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นเลขประมูลเนาะเลขประมูลงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมเพิ่นก็ให้ฟันที่หลักสามชุดสามโตเพิ่นก็ให้หาศูนย์สาม สามศูนย์สองแล้วก็หาสามสามเด้อพี่น้องชุดสองโตก็คือสามหนึ่ง สามสี่ สามห้าแล้วก็สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นก็รับประกันว่ามาชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับแนวทางเลขประมูลก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามคือกันพี่น้องก็จดไว้เบิ่งกันโดดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่เลขลับเฉพาะวงในกันต่อเลยซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองแล้วก็แปดสามเด้อพี่น้องแนวทางสองโตบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขลับเฉพาะวงในนะจ๊ะสิบหกมีนาคม ไปเบิ่งสุดต่อไปกันเลยจ้าสุดนี้ก็เป็นแนวทางของแอดเนตพารวยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้สามโตหนึ่งห้าแปดแล้วก็หนึ่งห้าเก้าต่อด้วย ห้าหนึ่ง ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเด้อพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกมีนาคม แอดเนตพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงสุดต่อไปก็เป็นแนวทางของแอดเนตคือกัน ซึ่งเลขสุดนี้ก็เป็นเลขชุดพิเศษ ฟันเม็ดเดียวให้เน้นๆ เพิ่นก็ฟันให้เจ็ดสองสองเจ็ดเด้อพี่น้อง แอดเนตพารวย เบิ่งแล้วก็ไปจัดลอตเตอรี่กันได้เด้อจ้า เพิ่นให้ตัวเดียวบ่ต้องคิดหลาย โตสีแดงเมืองเกิงเลยพี่น้องเอ้ย ฝ้าวจัดโลดเด้อ แอดมินก็สิจัดคือกันจ้า มักคือกันจ้า เจ็ดสองสองเจ็ด ไปเบิงสุดต่อไปกันจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดสอเมืองชัย แนวทางรัฐบาลไทย สิบหก มีนาคม ซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวล่าง เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักสอง หลักศูนย์ แล้วก็หลักหนึ่งเด้อพี่น้อง เน้นให้หลักสอง ตัวรองหลักห้ากับหลักเจ็ด ชุดสองตัวก็มีเจ็ดสอง สามสอง สี่สอง แปดสอง ห้าสอง แล้วก็เก้าสองเด้อพี่น้อง เพิ่นให้แล่นหลักสองเด้อพี่น้อง แอดสอเมืองชัยเด้อ มักกะจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ทางซองบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดี มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันเด้อจ้า แอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อ แล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ